รถยุบไปข้างหนึ่ง
ช่วงหน้ามันยุบใช่
มันเอียงข้างไหนคะลูกค้า สวัสดีค่ะ วินนี่นะคะ Winniethecar สถานการณ์นี้ real มาก สวัสดีค่ะคุณลูกค้า
สวัสดีครับ
real มากลูกค้าเพิ่งมาถึงร้านมันเกิดอะไรขึ้นคะ
อ๋อก็ตกหลุมครับ <laughs> รถเบี้ยวเลย
รถเบี้ยวนะคะ ลูกค้าใช้รถอะไรเอ่ย
ใช้ Benz C220D ครับผม
Mercedes-Benz C220D นะคะ เป็นตัว Facelift แล้วของลูกค้า วันนี้ก็เข้า service กับที่ร้านเนื่องจากว่าเป็นสายซิ่ง
อ่ะก็นิดนึงครับ
<laughs> ลูกค้าทุบกระเป๋าสตางค์เลยไหนขอดูหน่อย คุณเบียร์เช็คช่วงล่าง ไฟเครื่องโชว์ มีรายการเก็บสีรอบคัน
ใช่ครับ
เขาเป็นสายซิ่งที่แท้ true นะคะ ไปเที่ยวไหนมาคะ
อ๋อก็มีอาจจะมีมุดบ้างนิดนึงครับเลย
มุดบ้าง
ใช่ครับ
มันแรงเนอะรถดีเซลเนี่ย
ใช้คุ้มมาก
คุ้มมาก แล้วอื่นๆเป็นยังไงบ้างคะที่ตั้งแต่รับรถไป ไม่รวมกับสายซิ่งของเรานะ
โดยรวมแล้วโอเคครับไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ว่าก็จะติดเรื่องหลุม
<laughs> ก็ลุยอะเรามาลุยมันก็ต้องมาเจอกับแบบคุณหมอเบียร์ไหนสวัสดีกล้องหน่อยได้ไหมครับคุณหมอเบียร์ <laughs> คันนี้น่าจะจอดกี่วันครับผม
น่าจะอาทิตย์หนึ่งอะพี่ช่วงหน้ามันยุบ
รถยุบไปข้างหนึ่ง
ยุบไปข้างหนึ่ง
โชคยุบไปข้างหนึ่ง
ไม่รู้ว่าโช้คทรุดหรือปีกนกงอ ตอนนี้ ถ้าอย่าง
เลือกอะไรไม่ได้จริงๆ
<laughs> เดี๋ยวเราพาไปชมนิดนึง
ก็จะเอียงๆหน่อยนะครับ
รถก็จะเอียงๆหน่อยนะคะ
เอียงเยอะเลยไม่
อย่าเลียนแบบนะคะ เด็กต่ำกว่า 18 ไม่ควรทำนะคะ ห้ามทำแบบนี้นะคะ ใครใช้รถยุโรปอยู่ ห้ามทำแบบนี้
ใช่ครับห้ามทำนะครับห้าม
ห้ามทำ มันเอียงข้างไหนคะลูกค้า
ค่ะข้างซ้าย
ไม่รู้เลยสุดเลย
มอง <laughs> แค่มองเฉยๆก็รู้แล้วว่าเอียง
ไหนเราต้องมา แต่รถขับดีอ่ะ
สูง
รุ่นนี้
ใช่ครับประหยัดประหยัดมาก
ประมาณกี่กิโลเมตรต่อลิตรคะ
โอ้ก็ตอนนั้นขับไปหัวหินไปกับตีเฉลี่ยแล้วมันไปกับ800ประมาณ
800 บาทไปหัวหินทุกท่าน
ใช่แล้วกดยับเลย
กดยับเลย
150 160
นักซิ่งหรือเปล่าคะ เป็นนักแข่งรถ
ว่างก็ <laughs> ถนนมันโล่งแล้วก็กดหน่อย
โอ้ ชัดเจน อันนี้ก็
อ่าใช่ที่ตกหลุมมาครับ
น่าจะต้อง รอยชัดเจน ดีขอบไม่เป็นอะไร
ใช่ครับ
โอเค 1 อาทิตย์เต็มๆ อาจจะกลัว1 อาทิตย์จะไม่พอ เพราะว่ามันมี2 งาน
ได้ครับไม่ได้ใช้ละเพราะว่าผมก็เอากะว่าเอามาทิ้งไว้เลยต้องทำเยอะเลย
เรื่องช่วงล่าง ต้องทำเยอะเลย มีรอยพอสมควร อย่าทำนะคะทุกๆท่าน
ครับ
ขอบคุณลูกค้ามากค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ